ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมมื้อนี้เข้ามาส่งรถนะครับบ้านดอนหก ตำบลนาค่ำนะครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเฮาผ่านไอ้ธกสเฮานี่เฮาไอ้เฮ็ดเฮ็ดถ้าเฮาเฮ็ดไอ้เอกสารบ่เป็นทางไอ้คุณธีรยุทธ์จะ ซอยแนะนำว่าจังไดหรือว่าเฮ็ดบ่เป็นเราต้องผ่านต้องผ่านไอ้ต้องผ่านเจ้าหน้าที่ผมพาไปเฮ็ดบ่
ตอนเริ่มแรกเราก็ไปติดต่อหัวหน้าธกสก่อนเราก็ ไปไป เดินเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่ว่าไป
ประเมินประเมินราคารางวัด
ร่างวัดไปเออประเมินให้เรียบร้อย แล้วก็ ถ้าเขาผ่านยูโรแล้วก็ ให้เจ้าหน้าที่ลงที่ดำเนินการ สินเชื่อให้เลย
แล้วเฮาใช้เฮาใช้เวลาประมาณ
ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับก็แล้วครับไว้อยู่ครับ
อาทิตย์กว่าๆ
หัวหน้าอนุมัติก็ รับรถได้เลย ไปเดินเรื่องช่วยก็ไวอยู่
อันนี้มีมีความรู้สึกดีๆเนาะครับคือรับรถคันที่คือห้องสองครับ
ไว้
ได้ไว
แต่ที่ใจได้
โอ้ถูกใจพ่อ ครับ อันนี้คือเป็นบทสัมภาษณ์นะครับผมอ่าจากคุณธีรยุทธ์รับรถพันธกสนะครับแล้วก็ไอ้พ่อแม่พี่น้อง สนใจนะครับผม อ่าถ้าสินเชื่อผ่านธกสหรือว่าถ้าไอ้สินเชื่อผ่านทางร้านนี่ก็สนใจ โทรสอบถามกันได้นะครับศูนย์เก้าสามครับสามห้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์แปดนะครับคลิปลงท้ายนี่จะขอขอบคุณคุณธีรยุทธ์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณชาวเกษตรกรเฮาขอบคุณที่ปลูกข้าวปลูกน้ำ ให้เฮากินให้เฮาได้เฮ็ดนะครับผม อ่าคลิปต่อไปเดี๋ยวเฮามาติดตามต่อไปนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ